เกือบครึ่งเดือนนะ
อ่า
ขึ้นลาจนนี้แค่ไปมีน้ำหนักต้นอ้อยเหี่ยวยุบไปอะ
<laughs>
เอาไปนะ ว่ามันฝุ่นออกต้องเอาน้ำรดอะฉีดน้ำรดข้างบนนะ
อ่า
ถ้าเราไปฝุ่นลาจะพุ่งแล้ว <laughs> ต้องใช้น้ำรดเอา
อ่า ฉีดน้ำรถเอา
<laughs> ตอนนั้นมันยังได้ขายอยู่เนาะมันยังเอาอีกเลย เราไปกินกี่แม่เปรี้ยวหมดนะ
บูดหมดแล้วไปทำแอลกอฮอล์มั้งงั้นนะ
เออไปทำอะไร
คงไม่ทำน้ำตาลแล้วทำแอลกอฮอล์ ตัดแล้วเขาจะอุ้มอ้อยไว้ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย ฝุ่นนี้จังเลย ถ้าได้รถคีบอีเหลืองๆที่มีแค่3 ล้อคงจะมันเลยนะเนาะ ก็เร็ว
ผมมันเร็วกว่า ขึ้นโน่นแล้วก็ลุกมาขึ้นนี่ก่อนแล้วก็เดิน ต้องขึ้นแม่นี่ไปใส่ลูกโน่น
อ่า ก็เปิดก็ไปได้ทั้งหมดเนี่ย ดินแห้งจะตาย
ไปได้ รอด
ขึ้นได้ทั้งแม่ทั้งลูกแหละ ช้างแทรกเตอร์ บริษัทช้างแทรกเตอร์นะครับ เดี๋ยวขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีที่ติดตามรับชมครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กด Subscribe ด้วยอย่าลืมครับ ขอบคุณครับ